สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางรัตตินันนามสกุลไตรเรืองศักดิ์ค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดิฉันมีอาชีพรับราชการครูนะคะ ตอนนี้มีอายุได้ 59 ปีแล้ว ดิฉันเป็นโรคความดันโลหิตสูง เท้าบวม ท้องบวม เส้นเลือดในสมองตีบปวดเอว ดิฉันเป็นไตระยะ 4 ดิฉันก็ได้ไปตรวจครั้งสุดท้าย หมอให้ดิฉันเตรียมฟอกไต โดยการให้ไปเตรียมผ่าแขน เพื่อทำเส้นไว้รองรับเกิดเวลาฉุกเฉิน จะได้ทันท่วงที ดิฉันกลัวการฟอกไตค่ะ ก็เลยเข้าไป search หาใน YouTube แล้วก็ได้ดูรีวิวต่างๆจากยูมิ ดูรีวิวหลายๆรีวิว ก็ทำให้ดิฉันเกิดความมั่นใจในการใช้ตัวสารอาหารของยูมิเนี่ยทานวันละ2 ซอง เพื่อในการฟื้นฟูไต นะคะ ดิฉันก็ได้ทานมาแล้วประมาณ 2 เดือน คุณหมอจะนัดพบ 3 เดือนต่อ 1 ครั้ง ตอนนี้ทานไปแล้ว 2 เดือน ก็รู้สึกว่าอาการเหนื่อย อาการอ่อนเพลียของดิฉันเนี่ย และอาการเสียงแหบและที่เท้าบวม มันหายไป ดิฉันก็เลย เกิดความมั่นใจว่าโอ้ตัวยูมินี้ดี นะคะ เพราะว่าทำให้ดิฉันมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นไม่ได้เจ็บปวดทรมาน เป็นสารอาหารที่ได้มีการวิจัยรองรับจากประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย ตรงนี้ที่ดิฉันมั่นใจมาก จึงขอขอบคุณยูมิที่ทำให้ดิฉันมีชีวิตที่ดี และก็คิดว่าจะใช้สารอาหารยูมิตัวนี้ตลอดไป แล้วก็ขอฝากไปถึงผู้ที่ มีปัญหาเช่นเดียวกับดิฉันนะคะ ดิฉันรับรองได้เลยว่ายูมินี้ดีแน่นอน เพราะมีการวิจัยรับรองจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ขอขอบคุณยูมิอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ